สวัสดีค่ะ วันนี้เราไดโนเสาร์ นี่มาที่นี่อีกแล้วสวน สาธารณะนะคะ นี่ไดโนเสาร์ทุกตัวออกมาเที่ยวกันอีกแล้ว มา พาไดโนเสาร์มาปลดปล่อยมาแล้วก็ต้องให้เดินนะคะ อ้าวตัวนี้เสียงหายแล้วเหรอ นี่สวัสดีครับผมคือไดโนเสาร์ ทีเร็กครับผมนี่เลยนะคะทีเร็กมาก่อนเลยนี่ โอ้โห สองตัวนี้คงดื้อน่าดูเลยมิน นี่อยู่ในคอกเลยเหรอ นี่เลยนี่คอยาวแอบมาดูเพื่อนละสินี่เลย อุ้ยทำไมสีกลมกลืนกับหญ้าจังเลย สวัสดี นี่เอาไว้ แอบปิดตาเขา ขอเสียงหน่อยสิเสียง นี่ มีไฟอยู่ตรงลิ้นให้ดูด้วย นี่เราพรางตัวไปกับหญ้าได้เลยนะสีเราเขียวเลยนะ นี่ไง ส่วนพี่ตัวนี้ เดินไหมเดินหรือเปล่า เดินเลยค่ะ ดูดิ เห็นไฟที่หลังเขาไหม นี่เขามาพรางตัวเที่ยวนะเนี่ยเจ้าไดโนเสาร์ทั้งหมดเนี่ย นี่เลย นี่ตัวโตของเราบ้าง โตจริงๆอวบอ้วนมากเหนียวขอฟังเสียงหน่อยสิคะ ได้ยินเสียงเราไหมทุกคน ได้ยินเสียงเราไหมเอ่ยนี่ เราตัวสูงกว่าทีเล็กอีกนะนี่เราแอบเอาเขาไปทิ่มทีเล็กดีกว่านี่โดนฟันเลย นี่ พวกเราสนุกมากๆเลยได้ออกมาข้างนอก พวกเราลาไปก่อนนะ เจอกับพวกเราได้ใหม่คลิปหน้านะฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย